Work from home นั้นคืออะไร มันคือทำงานจากที่บ้านไง ที่พ่อล้างจานและทำกับข้าวซักผ้าตากผ้าอยู่ตั้งแต่เช้า Work from home คือแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ อันเนี้ยแม่ใช้
แล้วมันคืออะไร Work from home รู้แล้วคืออะไร คือการทำงานจากที่บ้านไง โควิดยังอยู่ไปทำงานไม่ได้ แต่กลัวอดตายคงต้องขายของ แล้วจะขายอะไร แบบนี้ได้ไหมขายของ from home ขายกันโคมโคมอยู่ที่หน้าบ้าน ทุเรียนสตอ เดี๋ยวมีมังคุด ส่งตรงจากสวนอร่อยสุดๆ อันนี้เต้าหวยมะพร้าวน้ำหอม หวานน้อยลอยนาน เบิกบานชื่นใจ ถ้าใครผ่านมาแถวหน้าบ้านฉุน ช่วยกันอุดหนุน อย่าช้ารีรอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วมาซื้อกันด้วยนะครับ
Obi Daz the Beethoven.